มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง สาขาอำเภอพุทไธสงบุรีรัมย์มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เท่านั้นแจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันที และแจกฟรี สติกเกอร์นายช่างใหญ่จำนวน ห้าสิบ ชิ้นต่อวัน เมื่อซื้อสินค้าในร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินค่าที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า เก้าร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง สาขาอำเภอพุทไธสงบุรีรัมย์เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันที และแจกฟรีสติกเกอร์นายช่างใหญ่จำนวน ห้าสิบ ชิ้นต่อวัน เมื่อซื้อสินค้าในร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง สาขาอำเภอพุทไธสงบุรีรัมย์อย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง สาขาอำเภอพุทไธสงบุรีรัมย์ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะ